สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวอุดรอีกแล้วสาวอุดรสิพาพี่น้องมาเข้าครัวเฮ็ดขนมคริสต์มาสว่าซั่นเนาะสิมาเฮ็ด เอ่อ ขนมปีใหม่เนาะ มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยเนาะเอาก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมที่เข้ามาให้กำลังใจสาวอุดรเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งส่วนผสมเลยเนาะอันนี้สิมีแป้งเนาะอันนี้สาวอุดรใส่แป้งสองร้อยห้าสิบกรัมเนาะแล้วก็สิมีน้ำตาลไอซิ่ง หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็สิมีเนย เนยอ่า เหลวแล้วเนาะเราออกจากช่องตู้เย็นแล้วเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะแล้วก็อันนี้สิเป็น cacao หรือผงช็อกโกแลตนั่นเองนะคะหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็สิมีไข่หน่วยหนึ่งเนาะพี่น้องเอา มาเฮ็ดส่วนผสมกันเลย น้ำตาลวานิลาด้วยนะคะหนึ่งซองเนาะ เฮาสิมาผสมเฮาสิมาเอาส่วนผสม ลงผสมเลย สาวอุดรสิเทส่วนผสมลงใส่นี่แป้งก็สิลงใส่ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลไอซิ่งเนาะเอามาเทลงเลยพี่น้องจ๋าเทลงร่วมกันเลยเนาะ แล้วก็คา cacao chocolate นี่เฮาก็มาเทลงเลย เทลงใส่ ตามด้วยน้ำตาลวานิลานะคะเนาะเทลงใส่ไปเลย แล้วก็เนย เฮาก็สิเอาเนยมาลง ไข่ ตีลงไปเลย แล้วเฮาก็สิมาคนส่วนผสมให้เข้ากัน ขออนุญาตใช้มือนะคะเนาะล้างมือแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จะเป็นสูตรของ เอ่อส่วนมาก ชาวฝรั่งเศสเพิ่นก็สิมักเฮ็ดขนมปีใหม่กันเนาะพี่น้องเนาะสิมีหลายๆสกมีหลายๆ เอ่อประเภท มีหลายๆอย่างเนาะ สิเป็นหน้าใกล้ๆปีใหม่หน้าคริสต์มาสเพิ่นก็สิพากันเฮ็ดเอ่อขนมหรือเฮ็ดคุกกี้ ต่างๆสาวอุดรก็เลยมื้อนี้ หยุดงานเฮาก็มาเฮ็ดกัน พอคนส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋าเนาะ เข้ากันหมดทุกแนวทุกอย่างแล้ว เฮาก็สิ นำ เอา แผ่นแป้งของเฮานี่ ไปใส่ช่องแข็งไว้สิบนาที เอาสาวอุดรเซียว เอามาใส่เอ่อ แผ่นฟิล์มนี่เนาะพี่น้อง แล้วก็จะนำไปใส่ช่องแข็งประมาณสิบนาที ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเสียไปใส่ช่องแข็งอีกสิบนาทีกลับมาพอกันนะคะพี่น้องพอครบสิบนาทีแล้วนะคะ เอาออกมา เฮาสิเอา แป้งมาโรย แป้งมาโรยนี่เนาะ รีดออกให้ ให้บางๆ ไม่ต้องบางมากเด้อพี่น้องบ่ต้องบางแห้ง เปิดไฟรอเลยนะคะเปิดไฟรอ สองร้อยสิบองศาเนาะ เปิดไฟรอที่สองร้อยสิบองศา พี่น้องสิสามารถเอ่อ เอา พิมพ์ อันใดมาเฮ็ดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มีหลายแบบให้เลือก แต่วันนี้ เฮาจับเบิ่งเนาะว่า แผ่นเฮาเอ่อบางทอกันหรือยัง บ่แม่นหมองนึงบางนะเอ่อหมองนึงบางแห้งหมองนึงหนาเนาะ บ่ผิดบ่ถือก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อมื้อนี้สาวดอนสิใส่เป็นต้นคริสต์มาส กับเป็นรูปดาวเนาะสองอย่างมื้อนี้ ขนมคริสต์มาสส่วนมาก คนฝรั่งเศสเพิ่นสิใส่เป็นรูปดาวเป็นรูป เฮาก็มีหลายแบบหลายอย่างแต่มื้อนี้เลือกใส่ สองอย่างเนาะ ก็สิได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งลักษณะลักษณะประมาณนี้สาวดอนสิเอามาเตรียมใส่ถาด ใส่ถาดเรียงใส่ถาดไว้เลยเนาะ เพื่อ เอาไปเข้าเตา เป็นรูป คริสต์มาสต้นคริสต์มาสได้เป็นรูปหมีกับบ่จัก เรียงเราจะเรียงใส่เลยเนาะ เป็นรูปหมีพี่น้องจ้าเว้าผิดเว้าถูกโอ้ย เอาสาวดอนสิมาเฮ็ด ไปจนหมดเนาะพี่น้องใส่อันนี้ก็สิเป็นรูปดาวรูปดาวก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ เฮาสิมาเฮ็ดเรียงใส่ไปให้จนหมดเลย จน แล้วเรียบร้อย เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้าสินำไปเข้าเตาอบเนาะ เฮาได้วอร์มเตาไว้แล้วที่ สองร้อยสิบองศาเนาะ เฮาสิอบบ่โดนพี่น้องจ้าสิอบอยู่ประมาณสิบนาทีนี่ถาดแรกเนาะอันนี้สิเป็นอีกส่วนถาดที่สองเฮาสิเอาอันนี้ไปเข้าก่อนประมาณสิบถึงสิบห้านาทีเด้อพี่น้องเด้อ ไปกันเลยจ้า เอาขนมเฮากระสุกแล้วเนาะพี่น้องสาวดอนได้เอาออกมาปล่อยว่าพักไว้ให้เย็นจักหน่อยแล้วกระถาดที่สองกำลังอบอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งปล่อยไว้ให้เย็นจักหน่อยก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะคะเอาขนมเฮากระสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า หน้าตาก็จะออกประมาณนี้เนาะอันนี้ก็สิเป็นรูปดาว นะคะเนาะ เอาสาวดอนก็สิ ขอฝากพี่ฝากน้องเด้อขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะคะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่รักษาสุขภาพทุกๆท่านนะคะอย่าเจ็บอย่าจนเนาะมีแต่ความสุขความเจริญบ๊ายบายจ้า